วันนี้จะมา test ปั๊มติ๊ก ชุดปั๊มติ๊กให้ชมนะครับ ที่มีออเดอร์เข้ามาก็เป็นปั๊มติ๊กแจ๊ส แจ๊ส จี ดี แจ๊สตัวแรก กับ City ศูนย์สาม แซด เอ็กซ์ นะครับจะเป็นปลั๊ก สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับลูกลอยเป็นแบบนี้ ลูกลอยเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นแจ๊ส จี อี อี อ อ่าง ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่ง ซิตี้ศูนย์เก้าก็ใส่กันได้ บี โอ ตัวแรกก็ใส่กันได้นะครับ เวลา test ผมจะมี เกจวัดแรงดันน้ำมันแต่มีวาล์วปิดเปิดนะครับเมื่อก่อนไปใช้ เกจวัดแรงดันน้ำมันของมอเตอร์ไซค์ เวลา เวลา test แรงดันเสร็จเวลาถอดท่อเนี่ยเวลาถอดท่อออกมันกระเด็นใส่หน้านะครับ ก็เลย เพื่อนช่างถามเพื่อนช่างว่าใช้แบบไหนก็เลยใช้แบบวาล์วปิดเปิดนะครับ ปั๊มติ๊ก วีออสเกนสาม วีออสสิบสามถึงสิบห้าหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับกับยาริส ยาริสปีสิบสามขึ้นไปนะครับ สิบสามถึงประมาณไม่เกินยี่สิบจะเป็นหน้าตาแบบนี้จะเป็น กอมันลิ้นหมานะครับ กอมันลิ้นหมา นะครับ ขอแย้งที่ มีคนลงคลิปไว้นะครับเกี่ยวกับ ไอ้ตัวนี้เป็นกองเบนซินอันนี้ไม่ใช่นะครับ ผมมาดูแล้วไม่ใช่กองเบนซินนะครับ กองเบนซินมีตัวนี้เป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นเป็นวาล์ว ไอ้น้ำมันเบนซินนะครับวาล์วอยู่ตรงนี้ นะครับวาล์ว แรงดันน้ำมันแต่อยู่ในถังเวลาเราวิ่งเวลารถโยกมันจะมีแรงดันน้ำมัน ไอ้วาล์วมันจะปล่อยออกมาผ่านตัวนี้ ผ่านตัวนี้ออกรูนะครับออกรูขึ้นมาข้างบน นะครับ แล้วก็ปล่อยมาข้างหน้า หน้ารถ ประมาณนี้นะผมอาจจะอธิบายไม่ไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่ากองเบนซินจะเป็นตัวนี้เป็นกองหนาเลย กองหนาเลยนะครับ ครับจะขึ้นมาตรงนี้ ติ๊กน้ำมันดูดขึ้นมานะครับ regulate วาล์วกักน้ำมันตัวนี้จะกักไว้ที่ประมาณ สามจุดสอง บาร์แล้วก็ปล่อยทิ้งนี่ท่อปล่อยทิ้งอยู่ตรงนี้นะครับท่อดำๆเนี่ย นะครับ ส่วนมากผมจะไม่ไม่แกะ ไม่แกะแยกขาย ส่วนมากผมจะขายยกชุดแบบนี้แท้มือสองญี่ปุ่นนะครับงบน้อยมาแท้มือสองญี่ปุ่นยังยกลูกเลยมีลูกลอยให้ด้วยนะครับเอาไปวัดแรงดันพร้อมใช้ นะครับนี่ท่อน้ำมันที่พุ่งขึ้นมานะครับ วิธีวัดก็คือ ผมจะทำตัวล็อกไว้นะครับถอดออกมาจากปั๊มติ๊ก โตโยต้านะตัวล็อกตัวนี้เสียบเข้าไปแล้วก็ล็อก นะครับ เอาคลิปล็อกไว้โตโยต้ามันดีอย่างทำมาคล้ายๆกันหมด นะครับ ถ้าเป็นพวกวีโก้เบนซินฟอร์จูเนอร์เบนซินจะยิงสดนะครับจะไม่มี regulate ตัวนี้ นะครับ regulate ก็มีตัวนี้จะมี วีออส วีออส เอลติส เอลติสพวกแคมรี่พวกวิทอ่ะจะมีนี่ วาล์วกักแรงดันน้ำมันนะครับ เป็นแบบนี้นะ standard ก็คือประมาณ สามจุดสอง บาร์สามบาร์นิดๆสามบาร์กว่า ประมาณสามบาร์ขึ้นอ่ะ บางรุ่นก็จะเป็น สามจุดแปด ถึง สี่ บาร์ นะครับ ร้านผมจะใช้สวิตช์โหลดใช้สิบสองโวลต์นะครับ โหลดมาใช้สิบสองโวลต์ <coughs> แล้วก็ถังน้ำมันมีน้ำมันเบนซินนะครับ น้ำเบนซินไว้ล่อ อันตราย นะครับถ้าไม่เชี่ยวชาญ ร้านผมจะทำปลั๊กแบบนี้ไว้ให้เลยเนี่ยปลั๊กเสียบ นะครับ ปลั๊กเสียบมาเสียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น test เฉพาะปั๊มติ๊ก เฉพาะปั๊มติ๊กก็มีปลั๊กเสียบยกชุดก็จะมีปั๊มเสียบ นะครับ ปลั๊กเสียบเสียบปั๊บ ท่อก็ต่อไปเกวัดแรงดันน้ำมันสวิตช์คัทเอาท์นะครับข้างบนจะมีพัดลมนะจะเสียงเสียงพัดลมเราต่อมาที่ชิงแล้วก็เปิด ปิดตัวนี้ก่อน ปิดวาล์วนะครับปิดวาล์วแล้วก็เปิด ปล่อยไฟมาเข็มมันจะตีขึ้นมานะครับ นี่นี่ เข็มแดงๆมันขึ้นประมาณ สามจุดสอง สามจุดสาม นะครับอย่างต่ำต้องสาม สามจุดศูนย์ นะครับพอวัดเสร็จปุ๊บไม่ปิดคัทเอาท์ปิดคัทเอาท์ให้มาดูเข็มตรงนี้ อย่าลงต่ำกว่า สองจุดห้า นะครับ อย่างอย่างขี้เลเนี่ยอย่าต่ำกว่าสอง ปกติอย่าต่ำกว่า สองจุดห้า นะครับถือว่าเกณฑ์ดี นะครับ ทำงานอยู่ที่สามกว่าสามขึ้นตอนลงอย่าลงต่ำกว่า สองจุดห้า นะครับ แรงดันน้ำมันนะครับ อ่านี่ ไหมแบบนี้ใช้ได้นะครับ ประมาณสามบาร์ด้วยซ้ำไปนะครับตอนลง ตอนที่เราตอนที่เรา ตัดไฟตอนที่เราดับเครื่อง ดับเครื่องยนต์นะถ้าอยู่ในรถก็ดับเครื่องยนต์ นะครับ ค้างอยู่อย่าต่ำกว่า สองจุดศูนย์ หรือ สองจุดห้า นะครับอันนี้ถือว่าดีนะเก ถือว่าดีนะครับปั๊มติ๊กชุดนี้นะครับ อ่าอ่าพูดใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่ก็คืออันนี้คือกอง กองหยาบก็เรียกกองหยาบ กองหยาบส่งมาจากปั๊มติ๊กส่งมาผ่าน regulate นะครับกากน้ำมัน ถ้าเกิน เกินที่ตั้งไว้คือ สามจุดสอง บาร์ก็จะปล่อยทิ้ง ปล่อยทิ้งนะครับนี่ท่อน้ำมันขึ้นมาตรงนี้เลยไม่มีอะไรผ่านนะครับ ไม่มีอะไรผ่านนะครับสำหรับยาริส ยาริส หนึ่งจุดสอง ถ้าเป็น วีออสก็เกณฑ์สาม ถ้าเป็น วีออสเกณฑ์สี่คนละแบบแล้วนะครับ คนละแบบกันเลย นะครับแต่ยาริสใส่ได้ทั้งหน้าหนวดและหลังหน้าหนวด นะครับ ตอนนี้ถ้า test เสร็จถ้า test เสร็จแล้วปล่อยวาล์วทิ้งก่อน ปล่อยวาล์วแรงดันน้ำมันออกก่อนนะครับค่อยถอดท่อตัวนี้ไม่งั้นโดนหน้าเรานะครับ สายช่างก็ สายช่างเอาไปทำได้นะครับเนี่ยต่อเงี้ยต่อปลั๊กมีปลั๊กก็ต่อไว้นะครับ นะครับอย่าปล่อยให้เด็กฝึกงานทำนะครับอันตรายถ้ามีถ้าเราเอาสายไฟ ทองแดงนะ แค่สับปลั๊กนิดเดียวไฟร่วงลงไปในน้ำมันเนี่ยไฟลุกนะครับ อันนี้เราเชี่ยวชาญเราทำงานกันรอบคอบอยู่นะครับ เรารอบคอบอยู่เรามีปลั๊กเรามีเกียร์วัดแรงดันน้ำมันนะครับ ช่างผู้ใหญ่ทำ ครับ แล้วก็ถ้าจะ test ปั๊มติ๊กที่รถมีอยู่สองเคส ก็คือ test test ใต้เบาะเลย test ใต้เบาะเลยนะครับหรือว่า test ตรงหน้าราง บางรุ่นจะ test อยู่ตรงหน้ารางได้บางรุ่นจะเป็นต้อง test ใต้เบาะนะครับ test ที่รถ ใต้เบาะเลยนะครับ อันนี้คือกรองเบนซินน้ำอมอมน้ำมัน นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมา test คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับผมจะไม่ค่อยได้ test ปั๊มติ๊กให้ชมนะครับเอาวางไว้ก่อนนะขอวางไว้ก่อน <coughs> เดี๋ยวถ้าเป็นแก๊สแก๊ส จี ดี นะครับแก๊ส จี ดี กรองเบนซินอยู่ตรงนี้นี่กรองเบนซิน นะครับอันนี้ท่อน้ำมันท่อแรงดันน้ำมันเราต้องมาวัดตรงนี้ มาวัดตรงนี้อันนี้แตกไหมไม่แตกมั้ง นะครับถ้ารั่วรั่วแล้วเดี๋ยววัดให้ดู อันนี้กรองเบนซิน regulator มันอยู่ข้างล่างนะครับ regulator อยู่ในชุดกรอง regulator ฮอนด้ามันจะอยู่จะเป็นหน้าตา ปลายเหลี่ยมนะ ปลายเหลี่ยมเหมือนยาลิฟเนี่ยปลายเหลี่ยมแบบนี้นะครับใส่กันได้เป็นเดนโซ่ผลิตเหมือนกัน นะครับ อันนี้ลูกลอย กรองหยาบกรองหยาบจะหน้าตาแบบนี้นี่นะครับ ถ้าเป็นแก๊สกรองหยาบจะหน้าตาแบบนี้แล้วก็ส่งมากรองกรองละเอียดคือกรองเบนซินคือตัวนี้ ท่อขึ้นมาตัวนี้ นะครับ การที่เราจะเอา up ปั๊มติ๊กคือให้ใช้เดนโซ่ สองร้อยลิตรนะครับ หน้าตาแบบนี้ครับเดนโซ่สองร้อยลิตร นะครับยัดเข้าไปได้เลย นะครับ ยัดเข้าไปมันจะมีปลั๊กให้นะครับ มีปลั๊กแบบนี้ให้นะครับ ปลายสายเนี่ย ปลายสายนี่จิ้มจิ้มสายไฟได้นะเพราะว่าผมขายบ่อยเนี่ยสองร้อยลิตรมีทั้งปลั๊กเล็กปลั๊กใหญ่ นี่นะครับ จิ้มออกมา พินเดียวกัน พินเดียวกันกับข้างบน แต่ไอตัวปลั๊กล่างไม่เหมือนกันนะพินเดียวกันกับตัวนี้ ไอตัวสายสีดำกับน้ำเงินเนี่ย นี่นะครับสีดำกับน้ำเงินพินเดียวกัน นะครับ แล้วก็จิ้มออกมา จิ้มสายไฟออกมาสายไฟยาวไม่เป็นไรเราเก็บได้นี่ นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าหรือฮอนด้าพินเดียวกันนะครับ บางรุ่นพินเดียวกันข้างบนนะครับข้างล่างอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ข้างบนเหมือนกันนะครับ อันนี้ปลั๊กใหญ่นะสองร้อย L ปลั๊กใหญ่ แล้วก็ สองร้อย L ปลั๊กเล็ก สองร้อยลิตร บางคนก็เรียกสองร้อย L สองร้อยลิตรเนี่ย สองร้อยลิตรนะครับก็จะเป็นปลั๊กเล็กอย่างนี้ ปลั๊กเล็กปลั๊กก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตาแบบนี้นะครับพินเดียวกัน มันจะมีไอโอลิงสีส้มอยู่เนี่ย ยังต้องใส่โอลิงสีส้ม อืมนะครับเนี่ยผมเสียบให้ดูเฉยๆเวลาแยงพินก็แยงเหมือนกันแหละกับเมื่อกี้เนี่ย แยงมาเหมือนกัน พินเดียวกันนะครับปลายสายฝั่งนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูยิงสดให้ดูว่าได้กี่บาร์ นะครับ ตัว แจ๊ส จี ดี เนี่ย ก็จะเป็นปลั๊ก แจ๊ส จี ดี กับแจ๊ส จี อี ปลั๊กไม่เหมือนกันนะครับ จี อี ปลั๊กสี่เหลี่ยมแบบนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้า จี ดี ดี ดอเด็กเนี่ยเป็นปลั๊กคางหมู นะครับเวลาเรา test เนี่ย เอาของท่อของไอ้โตโยต้าเนี่ยเสียบเข้าไปเลยเอามือกำไว้ มือกำไว้อันแน่นๆอันแน่นๆนะ อันนี้ปิดวาล์วก่อน ปิดวาล์วแล้วเปิดไฟ ครับเริ่มเริ่มดูดมาแล้วเห็นไหม ขึ้นมาโอ้โหสามจุดสี่นะมา สามจุดสี่บาร์นะครับสำหรับรุ่นนี้ ปิด กำแน่นๆนะครับ แต่ถ้าเป็นมาร์ทมาร์ทในเวลาเนี่ยสวมได้พอดี นะครับเห็นไหม ได้สามบาร์ เอาพอใช้ได้แล้ว ตกมาสามบาร์แค่นั้นเองขึ้นสามจุดสี่ นะครับ ท่านใดอยากเอา อยากเอา regulate ของไอ้ฮอนด้าเนี่ยไปใส่ยาริสตัวแรกได้เลยนะยาริสตัวแรกกับวีออสเจนสองเนี่ยใส่ได้เลยนะ ได้สามจุดสี่บาร์ นะครับสามจุดสอง สามจุดสี่ได้หมด นะครับ แต่ตก ตกมาอย่าเกิน สองจุดศูนย์ หรือ สองจุดห้า อย่างน้อยอย่างน้อย สองจุดศูนย์ อย่างดี สองจุดห้า นะครับ เหงื่อออกเข้าตาแล้ว ว่าขาเหงื่อออกเยอะนะครับ นี่เวลา test เสร็จก็เทน้ำมันออกก่อน นะครับแล้วก็ใส่ถุง อันนี้ได้ชุดที่สองนะครับ เดี๋ยวจะมา test ยิงสดให้ดู นี่นะครับ ยิงสด จริงๆยิงสดท่อต้องสวมไว้นะ ไม่มีใครจับมันก็ทำยากหน่อย นะครับ จะมีต้องต้องถอดตัวนี้ออกเพื่อที่จะยิงสด นะครับ เดี๋ยวนะ เผื่อได้เดี๋ยวจะซ้อมให้ดู เผื่อมันได้นะทำคนเดียวอาจจะลำบากหน่อย ครับ นี่สองร้อยลิตรที่ฮิตๆกันเนี่ย ยิงสดให้ดู ต้องมีคนช่วยจับจริงๆเอาท่อตัวนี้ออก เอาซัวๆเอาออกดีกว่าใช้ควงกันเลยนะ ดึงออกยาก เดี๋ยวเอาไปเลยตัดไปเลย อะไรเรามีเยอะ นะครับ ต้องห่วง ครับ มือไม่พร้อมเลย <coughs> นี่เลย อยากรู้แรงดันเท่าไหร่เนี่ยแรงไม่แรงเนี่ย ใส่เข้าไปเลย นะครับ มันจะตัดที่เท่าไหร่ เนี่ยเจ็ดเจ็ดบาร์กว่านะครับ เห็นไหมเข็มตีกลับ ครับ เอาทันไหม เจ็ดบาร์กว่านะครับยิงสด ยิงสด นะครับถ้าเกิน limit มันจะมีรูเล็กๆระบายออกนะโบออกนะครับแต่ถ้าจัดชุดปั๊มติ๊กอ่ะเราใช้แค่สามบาร์ถึงสี่บาร์ก็พอนะครับ นี่ยังค้างอยู่เลยเนี่ยห้าบาร์กว่ายิงสดได้เจ็ดบาร์กว่านะครับ ยิงสดได้เจ็ดบาร์กว่าแล้วก็ปล่อยทิ้งปล่อยน้ำมันทิ้ง นะครับ ปกติมันจะมี regulate คุมนะครับ แต่แรงไว้ก็ดีถ้าอยากแรง นะครับ คุมไว้ บางรุ่นก็สามจุดสองบางรุ่นก็สามจุดสี่บางรุ่นก็ทำมาสี่จุดศูนย์นะครับ ในกรณีที่ เราไม่ได้ใช้ อ่า regulate แต่งนะโดย regulate แยกอย่างรถซิ่งก็มี regulate แยกให้ปรับ แรงดันน้ำมันสูงใช้ปั๊มติ๊กแรงๆนะครับ แต่เรา standard เอาเอา up จาก สามจุดสอง สามจุดสี่ ไปเป็น สี่จุดศูนย์ ก็ได้นะครับ ในกรณีที่มี regulate ขายนะ บางรุ่นจะมี regulate ขาย ครับ ก่อนผมขายบ่อยนะ up เป็นสี่บาร์เนี่ย สี่บาร์เนี่ย สามจุดแปดเนี่ย สี่จุดศูนย์ เนี่ยอันนี้เหมือนกัน นะครับ ถ้าเราแรงดันน้ำมันสูงหัวฉีดก็ฉีดเยอะตามนะครับ หัวฉีดฉีดเยอะตาม ครับแรงดันน้ำมันเขาตั้งไว้อยู่ สามจุดสอง สามจุดสี่ ก็ฉีดประมาณนี้นะครับ เหมือนเรา test ที่เครื่อง test แหละหัวฉีดเราตั้งไว้เท่านี้ฉีดเท่านี้เราตั้งไอแรงดันไว้สูงมันก็ฉีดเยอะนะครับ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งในการอัตราเร่งนะครับช่วยระดับหนึ่ง ครับท่านใดสนใจปั๊มติ๊กก็มีหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะจัดชุด แล้วก็เรื่องสตาร์ทยากนะครับขอพูดเรื่องเรื่องสตาร์ทยากหน่อยสตาร์ทยากสตาร์ทยาวนะครับแรงดันปั๊มติ๊กถ้าเราจอดไว้เฉยแรงดันมันตก แรงดันตกนะครับ ก็ทำให้ อ่า สตาร์ทยาวได้เหมือนกัน บางคนก็ไปสั่งแต่ว่าปั๊มติ๊กไปกรองตันก็เป็นปัญหาบางคนก็สั่งแต่ regulate ไปนะครับถ้าทุกอย่างยังดีอยู่เราเปลี่ยนแต่ regulate มันก็จบแต่ถ้ากรองตัน กรองเบนซินรั่วอย่างเงี้ยมันก็ไม่จบนะครับก็จึงบางท่านผมก็จึงรับ อธิบายว่าถ้าอยากให้จบงานก็ใส่ครบชุดจะดีกว่านะครับใส่ครบชุดจะดีกว่า ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยน เฉพาะปั๊มติ๊กจะเปลี่ยน regulate ได้ทุกคันนะครับ ก็มีหลายรุ่นสำหรับปั๊มติ๊กก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับบางรุ่นผมก็มีเฉพาะปั๊มติ๊กบางรุ่นผมก็มีครบชุด นะครับ ก็สอบถามมาได้โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ เกวัดแรงดันก็มีขายนะครับ ส่วนปลั๊ก ขอมาได้ถ้ามีเวลาก็จะให้ไป ปลั๊กแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ย นะครับพอเรา test เสร็จ นะครับ ก็จะใส่ถุงแบบนี้รอแพ็ครอจำหน่าย นะครับ ขายดีก็จะมีปั๊มติ๊กสองร้อยลิตรปั๊มติ๊กวาโบ ปั๊มติ๊กวาโบก็หน้าตาแบบนี้นะครับจะมีกองใหม่ให้ อย่างนี้กองใหม่ให้กองใหม่ให้นะครับ วาโบก็ฮิตเหมือนกัน ถ้าชุดปั๊มติ๊กชุดปั๊มติ๊กที่ขายดีคือวีออสเจนสองยาริสตัวแรก แล้วก็แอลติสตัวหน้าแบน ครับ แจ๊สซิตี้ก็ขายดีวีออสตัวแรกก็ขายดี อันไหนเนี่ย ขายดีทุกอย่างเนี่ย ร้านนี้ ร้านนี้ชอบ ชอบลงคลิปชอบโชว์ โชว์ผลงานหน่อย นะครับ ช่างสมัยใหม่ก็ต้องอาศัยเครื่องมือนิดนึงนะครับ ร้านผม ซื้อเครื่องมือมาวิเคราะห์งาน ขายอะไรก็มีเครื่องมือวัด เครื่องมือ test ก่อนที่จะจัดส่ง test ได้ test บางอย่างก็ต้อง test ที่รถบางอย่างก็มีเครื่องมือเช็ค นะครับ การวินิจฉัยงานการวินิจฉัยโรคมันจะได้แม่นยำขึ้นไปยิ่งขึ้นนะครับดีกว่าเรามาเดา นะครับ พอ test เสร็จแล้วนะครับเราก็จะปิด เอาผ้าปิดไว้งั้นน้ำมันระเหย นิ่งอยู่นะเก็บไว้ก่อน ปิดแล้วปิดไฟแล้ว นะครับ ปิดไฟผ้าคลุมไว้ช่วยได้นะน้ำมันไม่ระเหย นะครับ อันนี้ก็ขอมาได้นะท่านใดอยากใช้สายช่างนะครับ จุกตัวนี้ ทิ้ง ส่วนทิ้งส่วนส่วนมากทิ้งเลย ขอมาได้ นะครับไว้ test โตโยต้า นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ปั๊มติ๊กผมก็รับประกันได้สองเดือนนะครับรับประกันได้สองเดือน จบภารกิจแล้ววันนี้ ก็เดี๋ยวจะไป แพ็คของส่งไปตอบ สมาชิก นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็นั่งทำงานอยู่นี่ก็มีหลายรุ่นนะครับสำหรับ อ่า อันนี้ สำหรับ ปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กก็นี่ชั้นก็มีหลายรุ่น เวลาผมเก็บ เก็บปั๊มติ๊กก็ พื้นที่อาจจะน้อยนะครับพื้นที่ น้อยเราทั้งซ่อมรถและขายอะไรรถยนต์ ถึงต้องวางที่ชั้นนะครับบางทีก็ฝุ่นเกาะบ้าง นะครับแต่ของญี่ปุ่นดีอย่างมันทนนะ นะครับทนมาก น้อยมากที่จะปั๊มติ๊กที่จะน็อกนะทิ้งไว้เฉยน็อกนะครับจับมาจับมา test เนี่ยยังแรงดีอยู่นี่จะเป็นของแท้ ครับทาง คนใช้รถและว่าช่างนิยมใช้ของแท้มากกว่าของเทียมของเทียมไม่ค่อยจบผมไม่ผมไม่เล่นเลยนะครับ ผมไม่เล่นของเทียมเลยถ้าจะแท้ก็ศูนย์ไปเลยแท้ศูนย์ไปเลย ไม่งั้นก็เล่นแท้มือสองญี่ปุ่นนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการแนะนำเรื่องการ test ปั๊มติ๊กนะครับ นะครับก่อนที่จะขายเรา test ก่อนเรามีเครื่องมือ test test ก่อนขายความมั่นใจลูกค้า ต้องมีอ่ะเห็นคลิปนี้นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องมั่นใจร้านแหละนะครับ ถ้าเราแบบ test เฉพาะ test ไม่ผ่านน้ำมันหรือว่า test แล้วไม่มีแรงดันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า นะครับปั๊มติ๊กชุดนั้นมันดีหรือไม่ดีนะครับเรา test แบบนี้ชัวร์กว่านะครับหรือว่าไปเจอลูกค้าสตาร์ทยาวเราเอาเกียร์วัดแรงดันน้ำมันไป test ที่รถได้นะครับเช็คได้เลย นะครับก็เช็คเหมือนกันกับข้างนอกนี่แหละ test ที่รถก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าผม มีสองสองเคสนึงคือบิดสวิตช์ สตาร์ทกับมีปลั๊ก ร้านผมมีปลั๊กผมจะต่อไว้ยาวๆเลยไว้เอา power bank อ่ะจำจำ test เลยนะครับจะได้รู้ว่าปั๊มติ๊กที่อยู่ในรถอ่ะมันเสีย หรือหรือว่าไฟมันไม่มา มีสองเคสไฟไม่จ่ายปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กเสียปั๊มติ๊กน็อกปั๊มติ๊กไม่มีแรงดันอย่างเงี้ยเราก็สามารถเช็คเบื้องต้นได้นะครับ เราก็สามารถตอบลูกค้าได้ลูกค้าก็ยืนดูกับเราเราก็ test ดูมันเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะอธิบายลูกค้าฟังลูกค้ามองภาพออกเพราะว่าลูกค้าอยู่หน้างานด้วยกันนะครับเราทำงานแบบนี้ชัดเจน ทุกอย่างต้องชัดเจนทุกวันนี้นะครับ โลกโซเชียล ทำดีก็ดีไปทำไม่ดีก็โดนโจมตีนะครับ มีอะไรผิดพลาดต้องขออภัย นะครับเรื่องงานซ่อมรถหรือว่าจะเป็นงานอะไร นะครับเนื่องจาก ทำคนเดียวไม่ไหวทำคนเดียวไม่ได้ต้องมีผู้ช่วย ผู้ช่วยในห้องก็จะมีพี่สาวผมคือป้าบี้แล้วก็มี เสมียนคือน้องสาวคุณวิภารัตน์นะครับแล้วก็มีหลานอีกคนหนึ่งมาช่วย หลานสะใภ้มาช่วยอีกคนหนึ่งนะครับช่วยกันจัดของช่วยกันเช็ดของช่วยกันแพ็คของ นะครับในแอปก็ในแอปมีสี่สี่ล้าน นะครับ ในเพจในเฟซในไลน์เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยตอบไม่ทันครับวันหนึ่งก็ต้องมีผู้ช่วย นะครับผมก็มีหน้าที่ที่ว่าอัดอัดคลิป นะครับดูงาน นะครับแนะนำแนะนำงานช่างแนะนำงานออนไลน์แบบนี้นะครับ ก็หน้าตาเจ้าของร้านก็แค่นี้แหละไม่ค่อยได้เห็นหน้ากันมาซ่อมรถก็นานๆก็ออกมาข้างดูข้างนอกทีครับผมส่วนมากผมจะให้ช่างแก้วดูแลเรื่องงานซ่อมรถกับช่างเปียว ดูแลงานหัวฉีดนะครับร้านซ่อมรวมๆกัน ผมก็ออกมาวิเคราะห์งานเป็นบางครั้งนะครับอาจจะ ไม่เห็นผมเดินออกมาเท่าไหร่นะครับแต่ผมอยู่ในห้องมาทำงานกับทุกวันเนี่ยขยันจัดเนี่ยเปิดร้านทุกวันนะครับ ประมาณนี้ก็สวัสดีครับ